สวัสดีค่ะ ฝึกออกเสียงภาษาไทยกับหญิงวันนี้ เราจะมาฝึกออกเสียงอักษรไทยที่มีชื่อว่า phaw sam-phao phaw sam-phao phaw sam-phao มาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำ หนึ่ง ภาษา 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 สอง ภาษาไทย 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 สาม เภสัช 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 มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ผมพูดได้สองภาษา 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 ประโยคที่สอง ผมพูดภาษาไทยได้ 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 ประโยคที่สาม ผมซื้อยามาจากร้านสุวรรณเภสัช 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 สนุกไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ